ได้เวลาหาลุ้นทองทั่วไทยกันอีกแล้ว กับเทศกาลเบิกบานใจแก๊งสามช่า Carniwow เพียงแค่เปิดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์พร้อมสมัครบัตรเดบิตกสิกรไทย แล้วส่ง SMS มาที่ 4545888 วันนี้เราเสิร์ฟความสุขกันที่คอนเสิร์ตเทศกาลเบิกบานใจแก๊งสามช่า Carniwow จังหวัดนครปฐมพร้อมมอบทองคำมูลค่า 1 ล้านบาท กับผู้โชคดีครั้งที่ 4 โดยรองกรรมการผู้จัดการธนาคารกสิกรไทย คุณประกรณ์พัฒนาแพทย์ ก็ไปมอบรางวัลบนเวทีกันเลยนะครับ
ก็อยากขอบคุณธนาคารกสิกรไทยค่ะ ที่ให้ชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เพียงแต่เปิดบัญชีออมทรัพย์นะครับ แล้วก็สมัครบัตรเดบิตที่สาขาของธนาคารกสิกรไทยทั่วประเทศ แล้วก็ส่ง SMS ลุ้นนะครับชิงทองคำมูลค่า 1 ล้านบาท
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 02 888 8888 หมดเขต 30 มิถุนายนนี้นะครับ